นี่เสร็จแล้วจ้ะ ฉันก็ตั้งน้ำไว้รอแล้วจ้ะ น้ำเดือดแล้ววะ เดี๋ยวเอาเนื้อปลานี่ เอาไปใส่กระทะก่อนนะจ๊ะนี่ เสร็จเรียบร้อย กำลังเดือดอยู่จ้ะ แล้วเราก็คนให้มันแตกกันก่อนเนาะ นี่ผักฉันก็หั่นเอาไว้แล้วจ้ะ ก็มีมะละกอ แครอทนะจ๊ะ นี่ก็มีจะใส่ถั่วฝักยาวดาจ้ะ นี่ ถั่วฝักยาวยาวนี่แหละเนอะ <laughs> เดี๋ยวไปหั่นถั่วฝักยาวกันจ้ะเนาะ หั่นเพิ่มอีกใช่ไหมล่ะ แกงส้มนะใส่อะไรหลายๆ อย่างมันก็อร่อยดอกเด้จ้ะ จ้ะ เสร็จแล้วเราก็ไปเทใส่เนาะ นี่น้ำในกระทะเราก็กำลังเดือดเนาะ แล้วเราก็ปรุงด้วยน้ำปลา 4 ช้อนเนาะ น้ำตาล 1 ช้อนนะจ๊ะ แล้วก็รสดีเนาะ รสดีก็ 1 ช้อนชาเนาะ แล้วก็ใส่ไป เอา อย่าลืมน้ำมะขามเปียกดาเด้อจ้ะ ใส่น้ำมะขามเปียกดา แล้วก็ชิมรสเอาเถอะ ชอบรสยังไงแบบไหนก็เติมเอาใช่ไหมล่ะ นี่ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนาะ นี่จ้ะ สุกแล้วนะจ๊ะ มันจะเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ แกงส้มก็ง่ายๆ เนาะ ไม่ยากเลยนะ นี่ น่ากินบ่จ๊ะ แกงส้มทอดปลาตะเพียนเนาะ สับเอา กินง่ายดีจ้า